ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่ 22 จากพระสุตตันตปิฎกขุตตกนิกายอุทาน อรรถกถาโพธิวรรคพายาสูตรที่ 10 ในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ท่านเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ ถึงแก่มรณภาพขณะบำเพ็ญสมณธรรม ไปบังเกิดในเทวโลก ท่านอยู่ในเทวโลกสิ้นพุทธันดรหนึ่ง ในพุทธบาทการนี้ ถือกำเนิดในเรือน มีสกุล ในพาหิยรัฐ ชนทั้งหลายเรียกเขาว่าพาหิยะ เพราะเกิดในพาหิยรัฐ ครั้นเจริญวัยแล้ว ได้อยู่ครองเรือน นำเรือบรรทุกสินค้ามากมาย แล่นไปยังสมุทรกลับไปกลับมา ถึงเมืองของตนสมประสงค์7 ครั้ง ครั้นครั้งที่8คิดจะไปสุวรรณภูมิ จึงขนสินค้าแล่นเรือไป เรือแล่นอยู่ในมหาสมุทรยังไม่ทันถึงถิ่นที่ปรารถนา ก็อับปางในท่ามกลางสมุทร มหาชนตกเป็นอาหารของปลาและเต่า ส่วนพระพายะเกาะกระดานแผ่นหนึ่ง ลอยอยู่อาศัยกำลังคลื่นซัดไปทีละน้อยทีละน้อย ในวันที่7ก็ถึงฝั่งใกล้ท่าสุปารกะ เขานอนอยู่ที่ฝั่งทะเล ด้วยร่างในวงเล็บเปลือย เหมือนตอนเกิด เพราะผ้าพลัดหลุดไปในทะเล บรรเทาความเหนื่อยหายใจสะดวกแล้ว ลุกขึ้นเข้าไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ด้วยความอาย มองไม่เห็นอะไรอย่างอื่น ที่จะเป็นเครื่องปกปิดไว้ จึงหักก้านไม้รัก เอาเปลือกพันติดกัน ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มปกปิดกายไว้ แต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่า เจาะแผ่นกระดาน เอาเปลือกไม้ร้อย ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มปกปิดกาย เขาได้ชื่อว่าทารุจิริยะ เพราะทรงผ้าถักทำด้วยไม้ และได้ชื่อว่าพายะ ตามชื่อเดิม โดยสภาพเป็นมาด้วยประการฉนี้ ประชาชนเห็นเขาถือกระเบื้องอันหนึ่ง เที่ยวขอก้อนข้าวอยู่แถวท่าสุปารกะ ดังกล่าวแล้ว จึงคิดว่าถ้าโลกยังมีผู้เรียกว่าพระอรหันต์อยู่ พระอรหันต์พึงเป็นอย่างนี้ พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้จะรับเฉพาะผ้าที่เขาให้ หรือไม่รับเพราะความมักน้อย เมื่อจะทดลองจึงนำผ้าจากที่ต่างๆเข้าไปให้ เขาคิดว่าถ้าเราไม่เป็นอยู่อย่างเดิม เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาก็จะไม่เลื่อมใสเรา ผ้ากระไรเราพึงปฏิเสธผ้าเหล่านี้เสียอยู่โดยทำนองนี้แหละอย่างนี้ลาภสักการะก็จะเกิดขึ้นแก่เราเขาคิดอย่างนี้แล้วจึงคงอยู่ในความหลอกลวงไม่ยอมรับเสื้อผ้าประชาชนคิดว่าน่าอัศจรรย์พระผู้เป็นเจ้านี้มักน้อยแท้จึงมีจิตเลื่อมใสยิ่งขึ้นกระทำสักการะและสัมมานะ ในวงเล็บความนับถือเป็นอันมากเขารับประทานอาหารแล้วได้ไปยังเทวสถานแห่งหนึ่งในที่ไม่ไกลมหาชน ก็ตามเขาไปซ่อมแซมเทวสถานนั้นให้เขาคิดว่าคนเหล่านี้เลื่อมใสเพียงเพราะเราทรงผ้าคากรองพากันทำสักการะและสัมมานะอย่างนี้เราควรเคร่งครัดให้คนเหล่านี้เห็นจึงเป็นอยู่อย่างผู้มักน้อยมีของใช้น้อยชิ้นเมื่อถูกคนเหล่านั้นยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์เขาก็สำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ด้วยอันหนึ่งการทำสักการะและทำความเคารพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นและเขาได้มีปัจจัยมากมายเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวคำเป็นต้นว่าก็สมัยนั้นแล กุลบุตรชื่อพาหิยะทารุจิริยะอาศัยอยู่ที่ท่าสุปารกะใกล้ฝั่งทะเลเป็นผู้อันมหาชนสักการะเคารพ บรรดาคำเหล่านั้น คำว่าเป็นผู้อันมหาชนสักการะในวงเล็บสักกโตความว่าเป็นผู้อันมหาชนสักการะ โดยยอมรับใช้ด้วยความเคารพคือโดยเอื้อเฟื้อคำว่าเคารพในวงเล็บคารุกโต ความว่าผู้อันมหาชนทำความเคารพด้วยการกระทำให้หนักดุจฉัตรหินโดยความประสงค์ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยคุณวิเศษคำว่านับถือในวงเล็บมานิโต ความว่าผู้อันมหาชนนับถือด้วยการยกย่องด้วยใจคำว่าบูชาในวงเล็บปูชิโต ความว่าผู้อันมหาชนบูชาแล้วด้วยการบูชาด้วยดอกไม้และของหอมเป็นต้น คำว่า นอบน้อมในวงเล็บอปาจิโตได้แก่ ผู้อันมหาชนให้เกียรติด้วยการให้ทางและการน้อมอาสนะเข้าไปถวายเป็นต้น ด้วยจิตเลื่อมใสอย่างยิ่งข้อว่าได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ในวงเล็บลาภีจีวระ และอื่นๆปริขารานังความว่าเป็นผู้ได้ด้วยการได้ปัจจัยสี่มีจีวรเป็นต้นอันแสนจะประณีตที่มหาชนถวายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกสมัยหนึ่งคำว่าเป็นผู้อันมหาชนสักการะในวงเล็บสักกโตได้แก่ได้รับสักการะคำว่าเคารพในวงเล็บคารุกโตได้แก่ ได้รับความเคารพ คำว่านับถือในวงเล็บมานิโตได้แก่ อันมหาชนนับถือมากและมีใจรักมากคำว่าบูชาในวงเล็บปูชิโตได้แก่ อันมหาชนบูชาแล้วด้วยการบูชาอย่างยิ่งด้วยปัจจัยสี่คำว่านอบน้อมในวงเล็บอปัจจิโตได้แก่ ได้รับความอ่อนน้อมถ่อมตน จริงอยู่ชนทั้งหลายทำความเคารพก่อนให้ปัจจัยสี่อันเตรียมไว้อย่างดีให้แต่ของที่แสนประณีตแก่ผู้ใด ผู้นั้นชื่อว่าอันเขาสักการะคนทั้งหลายทำความเคารพให้ปรากฏในผู้ใดแล้วมอบให้ผู้นั้นชื่อว่าอันเขากระทำความเคารพ ชนทั้งหลายรักด้วยใจและนับถือมากซึ่งผู้ใดผู้นั้นชื่อว่าอันเขานับถือคนทั้งหลายทำสิ่งนั้นทั้งหมดด้วยการบูชาแก่ผู้ใดผู้นั้นชื่อว่าอันเขาบูชาชนทั้งหลายย่อมทำการนอบน้อมอย่างยิ่งด้วยการอภิวาทการต้อนรับและอัญชลีกรรมเป็นต้นแก่ผู้ใดผู้นั้นชื่อว่าอันเขานอบน้อมก็คนเหล่านั้นได้ทำสิ่งนั้นทุกอย่างแก่พาหิยะด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวคำเป็นต้นว่ากุลบุตรชื่อพาหิยะทารุจิริยะอันเขาสักการะแล้วอาศัยอยู่ที่ท่าสุปารกะ ก็ในที่นี้ท่านพาหิยะทารุจิริยะแม้เมื่อไม่รับจีวร ก็เรียกว่าเป็นผู้ได้จีวรด้วยเขาน้อมจีวรไปให้ด้วยพูดว่ามาเถิดขอรับจงรับผ้านี้ คำว่าระโหคตัสสะ ได้แก่ ระหสิคตัสสะในวงเล็บอยู่ในที่ลับคำว่าหลีกเร้นในวงเล็บปฏิสันลีนัสสะได้แก่เป็นผู้อยู่โดดเดี่ยวเมื่อถูกคนเป็นอันมากเรียกว่าพระอรหันต์เขาเกิดความคิดคำหนึ่งคือเกิดความดำริผิดแห่งจิตโดยอาการที่จะกล่าวต่อไป เกิดความคิดคำหนึ่งอย่างไรเกิดความคิดคำหนึ่งขึ้นว่าหากมีคนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเป็นพระอรหันต์หรือบรรลุอรหัตมรรคในโลกเราต้องเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้น ความข้อนั้นมีอธิบายดังนี้ชนเหล่าใดในสัตวโลกนี้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์เพราะกำจัดข้าศึกคือกิเลสและเพราะเป็นผู้ควรแก่การบูชาและการสักการะเป็นต้น หรือคนเหล่าใดชื่อว่าบรรลุพระอรหัตตมรรคเพราะกำจัดข้าศึกคือกิเลสเหล่านั้นเราต้องเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้นคำว่าผู้เป็นสาโลหิตในกาลก่อนในวงเล็บปุราณสาโลหิตาได้แก่เทวดาผู้บำเพ็ญสมณธรรมร่วมกัน เสมือนพวกพ้องร่วมสายโลหิตกันในภพก่อนแต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่าคำว่าปุราณสาโลหิตาได้แก่เทวดาองค์หนึ่งผู้เป็นมารดาร่วมสายโลหิตในกาลก่อนคือในภพอื่นในอรรถกถาท่านปฏิเสธคำหลังได้ถือเอาความหมายแรกเท่านั้นได้ยินว่าเมื่อก่อนครั้นศาสนาของพระกัสสปะทศพล กำลังเสื่อมภิกษุ7 รูปเห็นความประพฤติไม่ถูกต้องของสหธรรมิกมีสามเณรเป็นต้น เกิดความสลดใจคิดว่าเราจะทำที่พึ่งแก่ตนก่อนศาสนาจะอันตรธานนั้นจึงไหว้เจดีย์ทองแล้วเข้าป่าเห็นภูเขาลูกหนึ่งจึงกล่าวว่าผู้มีความห่วงใยในชีวิตจงกลับไปผู้ไม่มีความอาลัยจงขึ้นภูเขาลูกนี้แล้วพากันผูกบันไดขึ้นภูเขานั้นทุกรูปแล้วผลักบันไดลงบำเพ็ญสมณธรรมบรรดาภิกษุเหล่านั้นพระสังฆเถระบรรลุพระอรหันต์โดยล่วงไปราตรีเดียวเท่านั้นท่านนำบิณฑบาตมาจากอุตรกุรุทวีปแล้วกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า ท่านผู้มีอายุโปรดฉันบิณฑบาตจากที่นี้เถิด ภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านทำอย่างนี้ได้ด้วยอานุภาพของตนถ้าแม้พวกกระผมจากยังคุณวิเศษให้เกิดขึ้นได้เช่นท่านไส จากนำมาฉันเสียเองทีเดียวไม่เต็มใจฉันตั้งแต่วันที่สองไปพระเถระที่สองก็บรรลุอนาคามิผล แม้ท่านก็นำบิณฑบาตเหมือนอย่างนั้นไปยังที่นั้นแล้วนิมนต์ภิกษุรูปอื่นให้ฉัน ฝ่ายภิกษุเหล่านั้นก็ได้ปฏิเสธอย่างนั้นเหมือนกัน บรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุผู้บรรลุพระอรหันต์ก็ปรินิพพานไป พระอนาคามีก็ไปบังเกิดในชั้นสุทธาวาสส่วนพระห้ารูปนอกนี้แม้เพียรพยายามอยู่ก็ไม่อาจทำคุณวิเศษให้เกิดขึ้นได้ภิกษุเหล่านั้นเมื่อไม่สามารถในวงเล็บจะทำอะไรได้ก็สู้ผอมมรณภาพในที่นั้นเองแล้วเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวไปในเทวโลกอย่างเดียวสิ้นพุทธันดรหนึ่งในพุทธบาทการนี้ได้จุติจากเทวโลกมาเกิดในเรือนมีสกุลนั้นๆในจำนวนคนเหล่านั้นคนหนึ่งได้เป็นพระราชาพระนามว่าปุกุสะ คนหนึ่งเป็นกุมารกัสสปะ คนหนึ่งเป็นทัพพามัลลบุตรคนหนึ่งเป็นสพยะปริพาชก คนหนึ่งเป็นพายะทารุจิริยะซึ่งคำที่กล่าวว่าเทวดาผู้เป็นสาโลหิตหมายถึงพระอนาคามีผู้ที่บังเกิดในพรหมโลกนี้เองจริงอยู่แม้เทพบุตรก็เรียกว่าเทวดาได้เพราะอธิบายว่าเทวดาก็คือเทพเหมือนเทพธิดาในประโยคเป็นต้นว่าครั้งนั้นแหละเทวดาองค์หนึ่งแต่ในที่นี้เทวดาท่านหมายถึงพรหม เมื่อพรหมนั้นมองดูพรหมสมบัติย้อนนึกว่ามาจากไหนหลังจากที่เกิดในพรหมโลกนั้นทันทีทันใด ปรากฏเห็นคนทั้ง7คนขึ้นภูเขาบำเพ็ญสมณธรรมคนหนึ่งในจำนวนนั้นนิพพานแล้วและตนบรรลุอนาคามิผล แล้วบังเกิดในพรหมโลกนั้นพรหมนั้นรำพึงว่าอีก5คนเกิดที่ไหน รู้ว่าเขาไปเกิดในเทวโลกชั้นกามาวจร ครั้นต่อมาเมื่อถึงเวลาอันสมควรได้ตรวจดูประวัติของชนเหล่านั้นว่าทำอะไรอยู่เป็นครั้งคราวแต่คราวนี้เมื่อตรวจดูว่าพวกเหล่านั้นอยู่ที่ไหนได้เห็นพายะอยู่ที่ท่าสุปารกะ นุ่งผ้าถักทำด้วยเปลือกไม้เลี้ยงชีพด้วยการหลอกลวงคิดว่าเมื่อก่อนผู้นี้พร้อมกับเราผูกบันไดขึ้นภูเขาบำเพ็ญสมณธรรมไม่เห็นแก่ชีวิตเพราะประพฤติกวดขันอย่างยิ่งแม้พระอรหันต์จะนำบิณฑบาตมาให้ก็ไม่ฉันบัดนี้เขาประสงค์แต่จะให้เขายกย่องไม่เป็นพระอรหันต์เลยก็ยังเที่ยวปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันต์มีความปรารถนาลาภสักการะและชื่อเสียงทั้งไม่รู้ว่าพระทศพลอุบัติขึ้นแล้วเอาเถอะเราจะทำเขาให้สลดใจแล้วให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วทันใดนั้นเองจึงลงจากพรหมโลกปรากฏตรงหน้าทารุจิริยะที่ท่าสุปารกะตอนกลางคืนพายะเห็นแสงสว่างโชติช่วงในที่อยู่ของตน จึงคิดว่านี้อะไรหนอจึงได้ออกไปข้างนอกมองหาอยู่เห็นมหาพรหมอยู่ในอากาศจึงประคองอัญชลีถามว่าท่านเป็นใครลำดับนั้นพรหมได้กล่าวแก่ท่านว่าเราเป็นสหายเก่าของท่านคราวนั้นเราบรรลุอนาคามิผลบังเกิดในพรหมโลก แต่ท่านไม่สามารถจะทำคุณวิเศษอะไรให้บังเกิดได้คราวนั้นท่านทำกาลกิริยาเยี่ยงปุถุชนท่องเที่ยวไป บัดนี้ทรงเพศเยี่ยงเดียรถีไม่เป็นพระอรหันต์เลยยังเที่ยวถือลัทธินี้ว่าเราเป็นพระอรหันต์เรารู้ดังนี้จึงได้มาพายะท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์เลยจงสละทิฏฐิอันลามกเช่นนั้นเสียเถิดท่านอย่าได้ทำตนให้ฉิบหายเพื่อถูกตลอดกาลนานเลยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกความจริงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์จงเข้าไปเฝ้าพระองค์เถิดด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวคำเป็นต้นว่า ลำดับนั้นแล เทวดาผู้เป็นสาโลหิตในการก่อนของพาหิยะทารุจิริยะ ข้อความละ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ